สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hamu Channel นะครับสำหรับวันนี้มีพระมาแนะนำเพื่อนๆหนึ่งองค์นะครับ ก็คือพระสังฆจายหลังสามยันนะ รุ่น108 ปีนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลี รุ่นนี้นะครับออกในปี 2538 นะครับ ซึ่งเป็น รูปทรงนะครับของ พระสังกัจจายน์นะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็น ยันนะนะครับ เขาเรียกว่าสามยันนะนะฮะ เป็นตัวหนังสือจมนะครับ พระรุ่นนี้นะครับของวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ จัดสร้างขึ้นในวันที่ 5 มีนาคม 2538 นะครับ เรามาดูที่ มวลสารนะครับในการจัดสร้างพระรุ่นนี้นะครับ หลักๆนะครับก็จะเป็น มวลสารนะครับที่เป็นมวลสารเก่าที่หลวงปู่โต๊ะนะครับ ได้ ปลุกเสกนะครับได้เก็บเอาไว้นะครับ รวมไปถึง มวลสารที่สำคัญที่สุดสำหรับพระรุ่นนี้นะครับ รวมไปถึง พระรุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะครับในปี 2535 ก็คือ ผงเท่าอัฐินะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นมวลสารที่มีความสำคัญมากนะครับ พุทธคุณของพระ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ จะเด่นในเรื่องของ เห็นผลเร็วทันตานะครับ ทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ โชคลาภค้าขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยนะครับที่ พระของหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นนะครับ จะได้รับความนิยมและก็ราคาสูงมาก กลับมาพูดถึง พระสังกัจจายน์รุ่นนี้นะครับในปี 2538 หรือว่ารุ่น 108 ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณนะครับ โดดเด่นนะครับ ด้วยมวลสารที่ได้ผสมลงไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับ ก็จะเห็น มี เม็ดมวลสารนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเกสรนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพระของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีก็คือจะมี เป็นเหมือนคราบแป้งนะครับ จะมีเหมือนคราบแป้งนะครับอยู่ที่องค์พระ นี่ฮะให้เพื่อนๆได้รับชมกันชัดๆนะฮะ ผมเชื่อว่าคนที่ ไม่มีนะครับ พระของหลวงปู่โต๊ะ รุ่นที่เป็นที่นิยม ก็สามารถที่จะใช้พระรุ่นนี้นะครับแทนได้พุทธคุณไม่ได้แตกต่างกัน นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีผงเถ้าอังคารของหลวงปู่โต๊ะผสมอยู่ด้วยนะครับถือว่าเป็น พระชุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ นะครับในการปลุกเสกพระ รุ่นนี้เนี่ยนะครับก็มีทั้งพระสังกัจจายนะครับแล้วก็มีทั้ง ทรงปิดตาปลดหนี้ด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะเอาทรงปิดตาปลดหนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชม นะครับ เดี๋ยวค่อยๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับโดยหมุนช้าๆนะฮะ ลักษณะของพระปิดตานะครับพระสังกัจจายของ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับในการกดพิมพ์นะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามีการปลิ้นของเนื้อนะครับ ด้านหลังจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ บางอันนี้ก็จะปิ้นพับมาทับตัวหนังสือเลยก็มีนะฮะมันก็ถือว่าเป็น เอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่จะสังเกตได้ง่ายๆ นะครับ หลายคนก็ถามว่าแล้วพระที่เป็นมวลสารของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยนะครับเอามาได้ยังไงในเมื่อหลวงปู่โต๊ะมรณภาพไปแล้วนะครับจริงๆก็เป็นมวลสารที่หลวงปู่โต๊ะได้ปลูกเสกเอาไว้นะครับบางส่วนก็ นำมา แช่น้ำมนต์นะครับแช่น้ำมนต์อยู่ในกุฏิของหลวงปู่โต๊ะนะครับมวลสารพวกนี้แหละนะครับก็ถือว่าเป็นมวลสารที่เขานำมาใช้ในการปลุกเสกนะครับพระรุ่นต่างๆของหลวงปู่โต๊ะ จะให้ดูชัดๆนะครับ รุ่นนี้ถ้ามีตะกรุดนะครับก็จะ ประมาณหลักพันนะครับ องค์ที่ พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมอยู่นี้ก็คือจะเป็นองค์ที่ไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับ แต่อยู่ในพิธีเดียวกันนะครับมวลสารดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ ได้รับชมกันนะครับ ถึงความสวยงามของพระองค์นี้ นะฮะ ผมจะ วางเอาไว้ให้ดูชัดๆนะครับ คือสามารถใช้แทนพระหลักของหลวงปู่โต๊ะได้นะครับ พุทธคุณดีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีประสบการณ์สำหรับผู้ที่ได้นำไปอาราธนานะครับนำไปบูชา นะครับล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ทั้งนั้นนะครับ ที่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าพระหลวงปู่โต๊ะในปัจจุบันก็จะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ รวมไปถึงค่าความนิยมนะครับ ที่ชาวจีนนะครับ หันมาเก็บพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยนะครับ ก็มีค่อนข้างมากนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนอกจากพระสมเด็จนะครับแล้วก็พระของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยถือว่าเป็นพระที่ได้รับความนิยมจากชาวจีนนะครับ ค่อนข้างมาก เพราะเขามีความเชื่อนะครับ เรื่องของพระสังกัจจายน์นะครับ พระปิดตานะครับ รวมไปถึงการค้าขายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามั่นใจว่าถ้าเขาเช่าพระแท้เนี่ยนะครับ เขาก็จะได้มูลค่าของพระที่เพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกครับ เพราะฉะนั้นเขาเช่าพระเขาก็ต้องการใบรับประกันพระแท้ด้วยนะครับ บัตรรับประกันนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับการออกบัตรรับรองพระนะครับ ของสถาบันต่างๆนะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ได้จากชาวจีนที่เขาสะสมพระเครื่องนะครับ คือความมั่นใจด้วยนะครับ คือลงทุนบินมาครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ต้องมั่นใจได้ว่าได้เช่าพระแท้นะครับ จากประเทศไทยไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์เองนะครับ มาเลเซียเองที่มีนักสะสมพระเครื่องเป็นจำนวนมาก แล้วก็นิยมพระปิดตาของหลวงปู่ทวดนะครับ เวลามาเช่าหาเนี่ยเขาก็มักจะต้องการใบรับประกันนะครับ บัตรรับประกันพระด้วยนะครับ มันก็เป็นเครื่องการันตีอย่างหนึ่งอะเนาะที่เขาจะมั่นใจได้นะครับ คือมันเป็นเครื่องสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนนะครับ เขาใช้คำว่านักลงทุนก็ได้นะครับ เพราะเขามองว่ามูลค่าของพระที่เขาบูชาที่เขาเช่าไปเนี่ยนะครับ ในอนาคตเนี่ยราคาสูงแน่นอนนะครับ เพื่อนๆก็คงจะทราบดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ ก็ไปอยู่ในมือชาวจีนพอสมควรนะครับ แล้วก็ราคาก็แพงพอสมควรด้วยนะครับ แล้วก็หลักๆก็คือจะเป็นพระของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระสังกัจจายน์องค์หนึ่งนะครับ ที่เป็นพระที่อยู่ในพิธีดีมวลสารดีนะครับ ดีถึงดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์มีพุทธคุณดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะแนะนำพระองค์นี้นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมใน EP นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Hamu Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ